ลิซ่าเปิดโหมดแซ่บสวมบิกินี่เปิดผิวสวย หุ่นงาม รุนแรงต่อใจ ไฟลุกพรึบ สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ ลิซ่า BLACKPINK ทำเอาโซเชียลลุกเป็นไฟ เมื่อลงรูปในไอจีล่าสุดในลุคบิกินี่ สุดเซ็กซี่ขยี้หัวใจ ทำเอาทีมแม่ๆถึงกับหาไม้เรียวกันไม่ทันเลยทีเดียว ลิซ่าอวดหุ่นสวยในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว บอกได้เลยว่าสวย น่ารัก ครบเครื่องสุดๆ โดยหลังจากที่สาวลิซ่าโพสต์รูปเซตนี้ได้เพียง 2 ชั่วโมง ก็ทำเอาชาวบลิงค์แห่มากดหัวใจให้กว่า 4 ล้านไลค์เลยทีเดียว เรามาฟังความคิดเห็นชาวบลิงค์ทั่วโลก ว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างกับลิซ่าในลุคนี้ โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า นี่มันนางฟ้าชัดๆ คุณล้อเล่นฉันหรือเปล่าเนี่ย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันเคยอธิษฐานให้เธอใส่ชุดแบบนี้มานานแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลิซ่าคือเจ้าหญิงในชีวิตจริง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่ต้องพูดก็อนุมานได้ว่า นี่คือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไม่ว่าคุณจะชอบนักร้องหรือแรปเปอร์ แต่ผมชอบลิซ่า เธอมีทุกอย่างที่คุณชอบ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โอ้พระเจ้า รสนิยมทางแฟชั่นของฉันคล้ายกับลิซ่า ฉันดีใจที่เราชอบอะไรเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เหมือนลิซ่ากำลังประชดประชันคนบางกลุ่ม ฟาดไปเลย โดยก่อนหน้านี้มีข้อความบนทวิตเตอร์ New Jeans Global ตอบกลับใต้รูปของลิซ่า BLACKPINK ด้วยข้อความหยาบคาย ในโพสต์ก่อนหน้านี้ที่ลิซ่าใส่ชุดว่ายน้ำสีเขียวอ่อนเล่นน้ำ โดยโพสต์ว่าเธอดูแย่มาก พร้อมกับแนบอีโมจิรูปอุนจิและชูนิ้วกลางเป็นจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดข้อความดังกล่าวได้ถูกลบหายไปแล้ว แต่แฟนคลับลิซ่าก็ยังบุกถล่มทวิตเตอร์ของ New Jeans Global อย่างไม่ขาดสาย จนต้องอ้างว่าทวิตถูกแฮ็กและได้ทำการบล็อกคนไทยไม่ให้เข้าถึงทวิตเตอร์นั้นได้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า โอ้พระเจ้า เธอทำแบบนี้ฉันคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้ว ทำไมยิ่งโตยิ่งสวย ตุ๊กตาบาร์บี้ตัวจริง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เราจะตายกันหมดแล้ว ลิซ่าสวยมากๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คือลิซ่าที่ผิดกฎหมายนะ ระวังแม่ของคุณจะโกรธในภายหลัง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ลิซ่าเพิ่งเอาชนะโลกอินเทอร์เน็ต ตอนนี้ลิซ่าคือเทรนด์ของโลก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พอแล้วนะกับรูปบิกินี่ ซึ่งก็ได้มีคนมาตอบกลับว่า นี่คือบัญชีของเธอ ถ้าไม่ชอบก็เลิกติดตามซะ ไอ้พวกบ้า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า บิกินี่เพิ่มอีก ได้โปรด ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า โพสต์ทุกวันบ่อยๆเลยก็ได้นะ เพราะลิซ่าเป็นอิสระ เราจึงได้เห็นลิซ่าที่เป็นตัวเองขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รอแม่ของเธอเห็นสิ่งนี้ก่อน เธอไม่รอดแน่ที่รัก ก้านมะยมต้องมาแล้วครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ใครๆก็รู้เมื่อเธอไม่มีหน้าม้า เธอสวยมากขนาดไหน เธอสว่างไสวมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นี่เป็นครั้งที่3แล้วที่คุณทำให้ฉันบ้า และหัวใจของฉันรู้สึกเหมือนจะระเบิด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โอ้พระเจ้า นี่คือความสมบูรณ์แบบ สวยมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แน่นอนว่าคนที่เกลียดลิซ่าต้องร้องไห้แล้วเห่าหอนอีกครั้ง ไปเลยควีนลิซ่า ใช้รูปของคุณเพื่อให้พวกที่เกลียดชังกรี๊ดไปเลย ฉันรักเธอ ลิซ่า ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถ้าลิซ่าบอกว่าเธอคือคนที่ฮอตที่สุด ลิซ่าไม่ได้โกหกอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเรียนภาษาอังกฤษก็เพราะเธอ ถ้าเจอเธอ ฉันจะบอกว่าไปกินขนมปังอร่อยๆกันไหม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ว้าว เซ็กซี่ ทำไมคุณถึงเซ็กซี่ขนาดนี้ ได้ยินเสียงคนที่เกลียดร้องไห้แล้ว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฤดูร้อนเริ่มร้อนขึ้นเพราะคุณนะลิซ่า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลิซ่าคุณทำอะไรลงไปเนี่ย นี่มันทำให้ฉันบ้าไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันไม่เคยเสียใจเลยที่เลือกลิซ่าเป็นเมนของฉัน เธอคือราชินีลิซ่าคนสวยของฉัน ดูสิ เธองดงามมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า โอ้พระเจ้า lalisa เซ็กซี่มาก ฉันติดตามลิซ่ามา ได้เห็นการเติบโตของเธอมาเสมอ และวันนี้พูดได้เลยว่าลิซ่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลิซ่าไม่มีหน้าม้า ดูเหมือนเจ้าหญิงมาก เธอสวยเหมือนนางฟ้า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ระวังแม่ของเธอโกรธนะลิซ่า คุณแม่จะร้องไห้เป็นรอบที่2แน่ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นั่นคือสิ่งที่ฉันชอบจากคุณ คุณกำลังกล้าหาญ แสดงความเป็นตัวคุณ แสดงให้ทุกคนเห็นว่าคุณเป็นใคร ไปเลยลิซ่า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่จริงใช่ไหม คุณดูสมบูรณ์แบบมากลิซ่า เธอร้อนกว่าฤดูร้อนไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ที่รักวันหยุดนะมันดีสำหรับคุณนะ แต่เรากำลังจะตายเพราะหัวใจวาย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อยากเป็นตากล้องให้ลิซ่า ฉันถ่ายรูปสวยนะ แต่จะดีกว่าถ้าคนที่เราถ่ายเป็นคนสวย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลิซ่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นมา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันกำลังจะตายเพราะความฮอตของเธอ เลือดกำเดาฉันพุ่งกระฉูดแล้ว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เธอคือความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งที่หาไม่ได้ในเกาหลี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า lalisa คุณร้อนแรงจริงๆ อย่ากลับเกาหลีเลยนะ ขอร้องละ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันคงต้องดูวันละ3รอบ เพราะลูกสาวของฉันฮอตเกินไป ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า วันนี้ไม่ใช่เช้าที่ดีที่สุดเพราะลิซ่าทำฉันเป็นบ้าไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โอ้ my god ภรรยา ดีจังที่เธอกล้าลงรูปแบบนี้ แต่เธอฮอตเกินไปหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แบบนี้ฉันแฮปปี้สุดๆ ฉันรักคุณ แต่ขอรูปเพิ่มอีกหน่อยสิ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ดูเหมือนว่าในที่สุดคุณแม่ก็เห็นด้วยในการลงรูปชุดว่ายน้ำของลิซ่าแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การที่ฉันได้เห็นชุดว่ายน้ำ3ชุดใน1สัปดาห์ของลิซ่า นี่มันเป็นซัมเมอร์ที่ดีมากเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เหมือนไม่มีอยู่จริง ความงามจากสวรรค์ นี่คือของขวัญจากเทพธิดา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เธอมีหุ่นที่สวยมาก นี่คือสาวเคป๊อปและลิสา ลูกน้อยที่น่ารักที่สุดของเรา ฉันรักเธอที่สุด เธอคือผู้หญิงในดวงใจของฉัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันชอบรูปถ่ายชีวิตอิสระและความสบายสบายของลูกสาวมาก ขอเพิ่มอีกนะ โดยเฉพาะบิกินี่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เธอสูงและผอมจริงๆ ให้ตายเถอะ โยนฉันเข้าไปในรูปเดี๋ยวนี้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ชาติหน้าขอฉันมีหุ่นแบบนี้บ้างนะ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ กล่าวว่า เซ็กซี่มาก ในที่สุดฉันก็ได้เห็นเธอใส่บิกินี่ในชีวิตของฉันแล้ว ตายตาหลับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนๆลิซ่าทั่วโลก เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ